ทางเดียวกันแต่ใจต่างกัน เป็นแนวคิดทางธรรมะที่ลึกซึ้งและสามารถขยายความได้อย่างหลากหลาย โดยอธิบายถึงสภาพของผู้คนที่แม้จะเดินอยู่บนเส้นทางเดียวกันทำกิจกรรมเดียวกัน หรือแม้แต่ศึกษาและปฏิบัติธรรมในลักษณะเดียวกันแต่จิตใจของแต่ละคนอาจมีพื้นฐาน เจตนาและความเข้าใจที่ต่างกันอย่างสิ้นเชิงนำไปสู่ผลลัพธ์ที่ไม่เหมือนกันเลย ทางเดียวกันแต่ใจต่างกัน เมื่อเปลือกเหมือนกันแต่เนื้อแท้ไม่เหมือนกัน ในชีวิตของเรามักพบว่ามีคนมากมายที่อยู่ในสถานการณ์เดียวกันทำสิ่งเดียวกัน หรือเดินทางร่วมเส้นทางเดียวกันแต่กลับรู้สึกแตกต่างไม่เข้าใจกัน หรือแม้กระทั่งเกิดความขัดแย้งขึ้นได้ทั้งทั้งที่ดูภายนอกแล้วเหมือนจะไปในทางเดียวกันทั้งหมด แม้จะอยู่บนทางเดียวกันแต่ถ้าใจต่างกันก็ไม่ถึงที่เดียวกัน คนสองคนบวชเป็นพระพร้อมกันอยู่ในวัดเดียวกันปฏิบัติตามวินัยเดียวกัน แต่พระรูปหนึ่งอาจบวชเพราะศรัทธาต้องการเรียนรู้ธรรมเพื่อพ้นทุกข์ ส่วนอีกรูปหนึ่งอาจบวชเพราะต้องการหลบปัญหาในโลกภายนอกหรือเพื่อเกียรติยศและการยอมรับจากสังคม ภายนอกดูเหมือนกันนุ่งห่มผ้าเหลืองกินข้าวมื้อเดียวอยู่ในวัด แต่ภายในใจนั้นต่างกันโดยสิ้นเชิง ใจคือที่ตั้งของเจตนา เจตนาเป็นหลักฐานของกรรมและผลแห่งกรรมนั้นจะเกิดขึ้นตามเจตนามิใช่เพียงแค่การกระทำ หากเราเดินไปบนเส้นทางของการทำดีแต่ทำไปเพราะต้องการผลตอบแทน ความชื่นชมหรือเพื่อเอาชนะผู้อื่นสิ่งที่เกิดขึ้นในใจคือการเพิ่มตัวตนเพิ่มอัตตา แต่หากทำดีเพราะเข้าใจเห็นคุณค่าของความดีในตัวมันเองใจ จะสงบเบาสบาย และไม่ยึดติดกับผลลัพธ์ เส้นทางเดียวกันคือการทำความดี แต่ใจต่างกันผลจึงต่างกันโดยสิ้นเชิง โลกนี้มีแต่สิ่งที่คล้ายกันแต่ไม่เหมือนกันเลยสักสิ่ง คนที่นั่งสมาธิพร้อมกันสิบคนอาจดูเหมือนปฏิบัติธรรมเหมือนกัน แต่ลึกลงไปในใจแต่ละคนอาจมีเหตุที่ต่างกัน บางคนอยากหลุดพ้นจากความทุกข์จึงนั่งอย่างมีสติ บางคนอยากได้ฤทธิ์อยากให้คนยกย่อง บางคนแค่ทำตามคนอื่น เพราะกลัวว่าจะดูไม่ดี บางคนฝืนใจนั่งไปเรื่อยๆ โดยไม่เข้าใจจุดหมาย นี่แหละที่พระพุทธเจ้าตรัสว่า ใจเป็นใหญ่ใจเป็นประธาน ทุกสิ่งสำเร็จด้วยใจ เดินไปพร้อมกันแต่ไม่ได้ไปถึงจุดหมายเดียวกัน เคยไหม ทำงานในองค์กรเดียวกันมีเป้าหมายเดียวกันแต่สุดท้ายบางคนเหนื่อย บางคนทุกข์บางคนอยากลาออกขณะที่บางคนยังมีแรงและศรัทธา นั่นเพราะแต่ละคนให้ความหมายกับสิ่งที่ทำไม่เหมือนกัน บางคนทำเพราะรัก บางคนทำเพราะหน้าที่ บางคนทำเพราะจำยอม บางคนทำเพราะอยากพิสูจน์ตัวเอง หัวใจจึงเป็นตัวชี้ว่าเราจะอยู่ได้อย่างมีสุข หรืออยู่ไปอย่างฝืนทน ทางธรรมก็ไม่เว้น แม้แต่ในวงการธรรมบางครั้งเราก็เห็นผู้ปฏิบัติธรรมขัดแย้งกัน ทะ งองอที่ต่างก็พูดเรื่องสติปัญญา ความว่างเหมือนกัน แต่ว่ากันตรงๆใจลึกๆของแต่ละคนอาจยังเต็มไปด้วยอัตตา ต้องการเอาชนะกันทางความคิดต้องการยืนยันว่าตนเข้าใจถูกกว่าผู้อื่น นี่คือสิ่งที่ธรรมะเตือนเราเสมอว่า อย่ายึดถือเปลือกนอกอย่าหลงว่าทางที่เราเดินอยู่ดีแล้ว จนลืมตรวจสอบใจตนเองว่าเดินด้วยเหตุอะไร ใจที่ต่างพาเราไปต่างที่ ในที่สุดจุดหมายของชีวิตไม่ใช่แค่เดินไป แต่คือเดินไปด้วยใจที่ถูกต้อง แม้ทางจะยาวไกลแม้จะพบเจอสิ่งเดียวกันแต่ใจที่มีปัญญาย่อมเห็นโอกาสในการเรียนรู้ ใจที่มีเมตตาย่อมไม่สะสมโทษแม้พบเจอความขัดแย้ง ใจที่ไม่ยึดติดย่อมไม่หวั่นไหวแม้จะมีคนเดินสวนทาง บทสรุปตรวจสอบใจเสมอไม่ใช่แค่ทางที่เดิน ก่อนจะมั่นใจว่าเรากำลังเดินทางที่ถูก จงถามใจตัวเองก่อนว่า เรากำลังเดินด้วยความเข้าใจหรือความกลัว เรากำลังทำสิ่งนี้เพื่อลดตัวตนหรือเสริมอัตตา เราเดินเพื่อพ้นทุกข์หรือเพียงแค่ไม่อยากตกเป็นทุกข์ เมื่อใจตั้งอยู่บนฐานแห่งสติและปัญญา ทางใดก็พาไปสู่ความสงบได้แม้จะดูแตกต่างจากคนอื่น บ้านไม่ใช่แค่ที่อยู่ คำว่าบ้านสำหรับใครหลายคนคือสถานที่พักพิงคือที่ ซึ่งเรากลับมาแล้วรู้สึกปลอดภัยอบอุ่นและเป็นตัวของตัวเอง แต่ในอีกด้านหนึ่งบางคนกลับรู้สึกว่าบ้านคือกรงขังอารมณ์ หรือสนามแห่งความขัดแย้งที่ยากจะอธิบาย อยู่บ้านเดียวกันแต่ใจคนละบ้าน คือความรู้สึกของการใช้ชีวิต ร่วมชายคาแต่กลับไม่มีความรู้สึกรวมใจ ต่างคนต่างอยู่ต่างคนต่างคิด ใกล้กันเพียงกายแต่ใจกลับห่างราวอยู่กันคนละโลก นี่คือเรื่องธรรมดาในโลกสมัยใหม่ แต่ในมุมของธรรมะมันคือบทเรียนสำคัญของการเรียนรู้ใจคนและใจตนเอง ความใกล้ไม่ได้แปลว่าเข้าใจ หลายครอบครัวอยู่ด้วยกันทุกวันกินข้าวโต๊ะเดียวกันนอนห้องเดียวกัน แต่แทบไม่เคยพูดคุยเรื่องลึกๆของใจ ไม่รู้ว่าอีกฝ่ายทุกข์อะไรไม่รู้ว่าเขาฝันอะไรไม่รู้ว่าเขากำลังกลัวหรือเหนื่อยกับอะไร อยู่กันไปวันๆโดยไม่มีบทสนทนาที่มีความหมาย ธรรมะจึงชี้ให้เราเห็นว่า การอยู่ร่วมกันไม่ได้แปลว่ามีความสัมพันธ์ เพราะความสัมพันธ์ต้องใช้ใจเป็นสะพานไม่ใช่แค่เวลาหรือพื้นที่ ในพุทธศาสนาความเข้าใจกันไม่ได้เกิดจากการอยู่ใกล้กันแต่เกิดจากการฟังด้วยใจ เราฟังกันน้อยลงแต่คาดหวังกันมากขึ้น เราพูดกันมากขึ้นแต่กลับไม่สื่อถึงใจ ใจที่ต่างกันไม่ใช่ปัญหาหากเรายอมรับความต่าง การที่คนเราคิดไม่เหมือนกันรู้สึกไม่เหมือนกันเป็นเรื่องธรรมดาของชีวิต ปัญหาไม่ใช่ความต่าง แต่คือความยึดมั่นถือมั่นว่าอีกฝ่ายต้องเหมือนเรา คนเราจะอยู่ร่วมบ้านเดียวกันได้อย่างสงบ ต้องมีศีลธรรมในใจคือรู้จักเคารพความต่างอย่างมีเมตตา ในพระสูตรหนึ่งพระพุทธเจ้าตรัสว่า บุคคลผู้มีปัญญาย่อมไม่ยึดมั่นในความเห็นของตนเพียงลำพัง เพราะความเห็นนั้นเกิดจากเหตุปัจจัยเฉพาะตัว การเปิดใจจึงสำคัญกว่าการเอาชนะกัน บ้านที่มีใจร่วมกันสร้างได้ด้วยความเข้าใจไม่ใช่ความเหมือน ในทางธรรมเราไม่ได้ต้องการบ้านที่สมบูรณ์แบบ แต่เราต้องการใจที่พร้อมจะประคองกันในวันที่ไม่สมบูรณ์ หลายครั้งที่เราเหนื่อยล้าไม่ใช่เพราะต้องทำงานมาก แต่เพราะรู้สึกโดดเดี่ยวในบ้านของตัวเอง รู้สึกว่าพูดไปก็ไม่มีใครเข้าใจ รู้สึกว่าแม้แต่คนในบ้านก็ไม่ฟังเรา แต่เราลองกลับคำถามดูใหม่ว่า เราได้ฟังใจเขาแล้วหรือยัง เพราะทุกคนต่างก็มีความเหนื่อยความทุกข์ในแบบของตน หากเราเริ่มฟังใจเขาใจเขาอาจค่อยๆเปิดมาฟังใจเราเช่นกัน บ้านที่ต้องกลับมาสร้างใหม่ในใจเรา บ้านไม่ใช่แค่หลังคาและผนัง แต่คือความรู้สึกว่าเราอยู่ด้วยกันเพราะเข้าใจไม่ใช่แค่เพราะหน้าที่ หากวันนี้เรารู้สึกว่า แม้อยู่ใต้ชายคาเดียวกันแต่เหมือนอยู่กันคนละโลก ไม่ต้องรีบเปลี่ยนใครแต่ให้เริ่มที่ตัวเรา เริ่มจากการตั้งใจฟัง เริ่มจากการยอมลดอัตตา เริ่มจากการเข้าใจว่าเขาก็มีเหตุปัจจัยของเขา และเริ่มจากการไม่เอาอดีตมาทับถมกันในวันนี้ บ้านที่เคยร้าวอาจฟื้นกลับมาอบอุ่นได้ ถ้ามีใครสักคนเริ่มลงมือด้วยเมตตาอย่างเงียบๆ บ้านที่แท้คือใจที่วางลง อยู่บ้านเดียวกันไม่ได้แปลว่าจะรักกัน แต่หากเราตั้งใจจะรักและเข้าใจกัน บ้านก็จะกลายเป็นที่พักใจไม่ใช่ที่พักร่างกายเฉยๆ อยู่บ้านเดียวกันแต่ใจคนละบ้าน ไม่ใช่เรื่องแปลกแต่คือบทเรียนธรรมะในชีวิตจริง ให้เราฝึกวางใจฝึกฟังและฝึกยอม เพราะที่สุดแล้ว บ้านที่แท้จริงไม่ใช่แค่ที่อยู่แต่อยู่ที่ใจวางลงแล้วหรือยัง ทำงานที่เดียวกันแต่เป้าหมายไม่เหมือนกัน ในโลกของการทำงานมีความจริงหนึ่งที่มักจะไม่ถูกพูดถึงชัดเจน แต่อยู่ในใจของใครหลายคนนั่นคือ แม้เราจะนั่งทำงานอยู่ในที่เดียวกันใช้โต๊ะร่วมกัน ประชุมในห้องเดียวกันทำโปรเจกต์เดียวกัน หรือมีตำแหน่งคล้ายกัน แต่แท้จริงแล้วเราไม่ได้มีเป้าหมายเดียวกันเลย บางคนทำงานเพื่อหาเงินเลี้ยงครอบครัวบางคนทำงานเพื่อไต่เต้าสู่ความสำเร็จ บางคนอยากเรียนรู้เพื่อเติบโตบางคนแค่ต้องการความมั่นคงบางคนมีไฟฝันอยากเปลี่ยนโลก ในขณะที่บางคนก็แค่มาทำหน้าที่ให้ผ่านไปวันๆ ต่างเป้าหมายแต่ไม่ผิด หลายครั้งที่เราเกิดความไม่เข้าใจกันในที่ทำงานเพราะเราเอาเป้าหมายของเราไปตัดสินความมุ่งมั่นของคนอื่น ทำไมเขาดูไม่ตั้งใจ ทำไมเขาไม่คิดไกล ทำไมเขาไม่อยากพัฒนา แต่จริงๆแล้วเขาอาจมีเป้าหมายที่ต่างจากเราโดยสิ้นเชิง และสิ่งนั้นไม่ได้ผิด เลย คนที่อยากเติบโตกับบริษัทกับคนที่แค่อยากมีรายได้ปกติต่างมีสิทธิ์ใช้ชีวิตตามเป้าหมายของตัวเอง หน้าที่ของเราจึงไม่ใช่การพยายามให้ทุกคนคิดเหมือนเรา แต่คือการทำความเข้าใจว่าโลกของการทำงานประกอบด้วยคนที่มีความหมายต่อชีวิตแตกต่างกัน เมื่อเข้าใจเป้าหมายที่ต่างกันก็อยู่ร่วมกันได้ การที่เราเข้าใจว่าคนอื่นไม่ได้คิดเหมือนเราไม่ได้มีฝันเหมือนเรา ไม่ได้อยากไปทางเดียวกับเราจะทำให้เราเบาใจและไม่คาดหวังเกินจริง เพราะหลายครั้งที่ความขัดแย้งในองค์กรเกิดขึ้นไม่ใช่เพราะใครผิดใครถูก แต่เพราะเราคาดหวังให้เขาเหมือนเราทั้งที่เขาไม่เคยอยากเป็น เมื่อเข้าใจเราจะสามารถทำงานร่วมกับคนที่ต่างกันได้ง่ายขึ้น เราจะมองเห็นคุณค่าของคนที่อยู่ในตำแหน่งเล็กๆแต่มีวินัยมาก เราจะเคารพคนที่ไม่พูดเยอะแต่มีความรับผิดชอบ เราจะไม่ดูถูกคนที่ไม่ทะเยอทะยาน เพราะเขาอาจมีความสุขแบบที่เขาเลือกแล้ว ต่างคนต่างเป้าหมายแต่เป้าหมายรวมอาจอยู่ตรงกลาง แม้เป้าหมายของแต่ละคนจะแตกต่างกันแต่เรายังสามารถหาจุดร่วมเล็ก เพื่อทำงานไปในทิศทางเดียวกันได้เช่นความรับผิดชอบต่องานตรงหน้า ความเคารพต่อเพื่อนร่วมทีมความซื่อสัตย์ต่อสิ่งที่ได้รับมอบหมาย จุดร่วมเล็กๆเหล่านี้อาจไม่ใช่ความฝันเดียวกันแต่เพียงพอที่จะสร้างทีมที่ทำงานได้อย่างราบรื่น จงทำเป้าหมายของตัวเองให้ชัดแล้วเข้าใจเป้าหมายของคนอื่นให้ลึก หากเราไม่รู้ว่าเราทำงานไปเพื่ออะไรเราอาจเผลอหลงทางหรือวิ่งตามความคาดหวังของคนอื่น และถ้าเราไม่เข้าใจว่าเพื่อนร่วมงานเขาทำงานไปเพื่ออะไรเราอาจเผลอตัดสินเขาอย่างไม่เป็นธรรม เมื่อเราชัดเจนกับตนเองและใจกว้างพอจะเข้าใจคนอื่น เราจะสามารถทำงานในที่เดียวกันแม้จะมีเป้าหมายไม่เหมือนกัน และยังมีความสุขร่วมกันได้ เพราะความแตกต่างไม่ได้เป็นอุปสรรคเสมอไป หากเรามีความเข้าใจเป็นสะพานกลาง จุดเริ่มต้นของความต่าง แม้ผู้คนจะนั่งอยู่ในห้องเดียวกันฟังเสียงของครูบาอาจารย์เดียวกันฟังธรรมบทเดียวกัน แต่กลับเข้าใจต่างกันบางคนฟังแล้วน้ำตาไหลรู้สึกเหมือนได้พบคำตอบที่รอคอย บางคนกลับง่วงเหงาเบื่อหน่ายหรือแม้กระทั่งต่อต้านในใจเหตุใดจึงเป็นเช่นนั้น ธรรมะไม่ใช่แค่ถ้อยคำแต่เป็นกระจกเงาที่สะท้อนสิ่งภายในของแต่ละคนออกมา และแต่ละคนต่างมีกระจกของตัวเองกระจกที่บางครั้งมีฝุ่นหนามีรอยร้าว หรือแม้กระทั่งยังไม่ได้ถูกเช็ดให้ใสพอจะสะท้อนอะไรได้อย่างแท้จริง ปัจจัยเบื้องหลังความเข้าใจ ความเข้าใจธรรมะแตกต่างกันเพราะปัจจัยเบื้องหลังของแต่ละคนไม่เหมือนกันเช่น พื้นฐานชีวิตคนที่ผ่านประสบการณ์ชีวิตมากเจ็บปวดมามาก มักจะเข้าถึงธรรมะลึกซึ้งกว่าเพราะมีบาดแผลที่เปิดกว้างต่อความจริง เจตนาในการฟังบางคนฟังเพื่อเอาคำไปอวดบางคนฟังเพื่อหาความหมายของชีวิต ฟังด้วยใจเปิดกว้างย่อมต่างจากฟังด้วยใจตั้งแง่ อัตตาและความเชื่อเดิมถ้าจิตใจยังเต็มไปด้วยอัตตา ยึดมั่นถือมั่นในความคิดของตนก็ยากจะเปิดรับสิ่งใหม่ จังหวะของชีวิตทำบางบทเหมาะกับช่วงเวลาหนึ่งๆของชีวิตเช่น ขณะกำลังทุกข์ธรรมที่พูดเรื่องความไม่เที่ยงอาจเข้าถึงใจแต่ในยามสุขอิ่มเอมอาจฟังแล้วเฉยๆธรรมะไม่ใช่ของตายตัว ธรรมะเปรียบเสมือนสายฝนที่ตกลงมาจากฟ้าตกลงมาบนผืนดินที่หลากหลาย ดินดีน้ำซึมลงไปเลี้ยงรากไม้ดินแข็งน้ำไหลผ่าน โดยไม่ซึมซับดินเค็มน้ำอาจกลายเป็นพิษ ดังนั้นธรรมะที่ถ่ายทอดออกมาในบทเดียวกันอาจกลายเป็นแรงบันดาลใจให้ใครคนหนึ่งเปลี่ยนชีวิต แต่ไม่ส่งผลใดๆกับอีกคนเลยนั่นไม่ใช่ความผิดของผู้สอน หรือความผิดของธรรมะ แต่เป็นความแตกต่างของผืนดินภายในแต่ละใจ จงฟังธรรมอย่างไม่ตัดสิน เมื่อเห็นว่าใครบางคนฟังธรรมแล้วไม่ซาบซึ้งหรือยังเปลี่ยนแปลงไม่ได้ อย่าเพิ่งด่วนตัดสินว่าเขาไม่เอาธรรม หรือไร้ศรัทธา เพราะอาจเป็นเพียงว่าเขายังไม่ถึงจุดที่จะเข้าใจ หรือธรรมบทนั้นยังไม่ใช่บทที่เขาต้องการในเวลานั้น เช่นเดียวกันอย่าหลงตนว่าเข้าใจธรรมะแล้วเหนือกว่าใคร เพราะความเข้าใจในวันนี้อาจยังตื้นเมื่อเทียบกับวันข้างหน้า และแม้แต่ผู้รู้ก็ยังต้องเรียนรู้ต่อไปไม่มีวันจบ ความเข้าใจเปลี่ยนได้ตามกาล สิ่งที่เคยฟังแล้วรู้สึกเฉยๆในอดีตอาจกลายเป็นสิ่งที่แทงใจในวันหนึ่งข้างหน้า ธรรมะบางบทที่เราคิดว่าก็เคยฟังแล้วไม่เห็นมีอะไรใหม่ เมื่อเวลาผ่านไป เราโตขึ้นเจ็บปวดมากขึ้น หรือสว่างใจมากขึ้นบทเดิมๆนั้น อาจเผยแง่มุมใหม่ๆ ที่เราไม่เคยเห็นมาก่อน นี่คือความงดงามของธรรมะไม่จำกัด อยู่ในตัวอักษรแต่เปลี่ยนแปลงตามใจของผู้ฟัง ฟังธรรมให้ได้ทำ การฟังธรรมอย่างมีสติไม่ใช่แค่จำคำ แต่คือการนำคำสอนนั้นไปพิจารณาเทียบกับชีวิตจริงของตนเอง ถ้าได้ฟังเรื่องปล่อยวาง จงถามตนเองว่ายังมีสิ่งใดที่เรากำลังยึดอยู่ ถ้าได้ฟังเรื่องไม่เอาชนะผู้อื่น ให้ย้อนดูว่าเราเพิ่งทะเลาะกับใครมา เมื่อธรรมะเริ่มสะท้อนกับชีวิตจริงนั่นแหละคือการเข้าใจอย่างแท้จริง ไม่ใช่แค่ฟังเพื่อรู้แต่เป็นรู้เพื่อเปลี่ยน ปล่อยให้ธรรมะค่อยๆซึมซาบ ไม่จำเป็นต้องเข้าใจธรรมะทั้งหมดทันทีเหมือนต้นไม้ที่ไม่โตภายในวันเดียว บางประโยคจากครูบาอาจารย์อาจใช้เวลาหลายปีกว่าจะสุกงอมในใจเรา ขอเพียงมีศรัทธาในการฟังฟังด้วยใจเปิดฟังด้วยความเคารพ ไม่ว่าจะเข้าใจเร็วหรือช้าก็ล้วนเป็นก้าวเดินของปัญญา ฟังเหมือนกัน แต่เห็นต่างคือธรรมดา ไม่มีใครเข้าใจธรรมะได้เหมือนกันทั้งหมด เพราะธรรมะนั้นลึกซึ้งและผู้ฟังก็หลากหลาย ขอเพียงเราไม่หยุดเรียนรู้ไม่หยุดเปิดใจและฟังอย่างอ่อนน้อม ฟังธรรมะให้เหมือนดื่มน้ำไม่ใช่เก็บขวดไว้เฉยๆฟังแล้วกลั่นสู่ใจใคร่ครวญ แล้วค่อยๆเปลี่ยนแปลงนั่นแหละคือเส้นทางที่แท้จริง เงียบเหมือนกันแต่ใจบางคนกำลังฟุ้ง แม้ภายนอกจะเงียบสงบแต่ภายในใจใครบางคน อาจกำลังมีคลื่นความคิดโหมกระหน่ำอย่างไร้ทิศทาง หลายครั้งที่เรามองเห็นใครสักคนกำลังนั่งเงียบๆอยู่ตรงมุมหนึ่งของห้อง อาจเป็นที่วัดที่บ้านหรือในที่ประชุมเราเผลอคิดไปว่าเขากำลังสงบหรือไม่ก็ว่างเปล่า แต่แท้จริงแล้ว ความเงียบภายนอกไม่ได้บอกอะไรได้เลยเกี่ยวกับ ความสงบภายใน เพราะบางคนยิ่งเงียบยิ่งฟุ้งบางคนยิ่งนิ่งยิ่งหวั่นไหว ความเงียบไม่ได้แปลว่าสงบ ความเงียบคือภาวะไร้เสียงแต่ความสงบคือภาวะไร้การรบกวนจากอารมณ์และความคิด ความเงียบภายนอกจึงเป็นแค่เปลือกหรือฉากหน้าเท่านั้นสิ่งที่สำคัญกว่าคือใจของเรากำลังเป็นอย่างไรอยู่ ใจที่ยังไม่ฝึกยังไม่เข้าใจธรรมชาติของตัวมันเองย่อมหลงไหลไปกับเสียงกระซิบของอดีต ความกลัวจากอนาคตหรือแม้แต่เรื่องไม่เป็นเรื่องที่ผุดขึ้นมาในปัจจุบัน มันจึงฟุ้งซ่านได้แม้ในขณะที่ภายนอกไม่มีใครรบกวนเลยก็ตาม ฟุ้งไม่ได้แปลว่าเลวร้าย บางครั้งเรารู้สึกว่าการฟุ้งคือสิ่งที่ผิด หรือไม่ควรเกิดขึ้นแท้จริงแล้ว การฟุ้งก็เป็นธรรมชาติอย่างหนึ่งของจิตเหมือนคลื่นที่เกิดขึ้นในผิวน้ำ เพียงแค่เรายังไม่เข้าใจมันจึงรู้สึกว่ามันน่ารำคาญ หรือเป็นอุปสรรค เมื่อเราเปลี่ยนมุมมองจากพยายามหยุดฟุ้ง มาเป็นสังเกตอย่างรู้เท่าทันว่าจิตกำลังฟุ้ง เรากำลังเดินเข้าสู่หนทางของความเข้าใจตนเองและการฝึกจิตอย่างแท้จริง เพราะความฟุ้งซ่านที่รู้เท่าทันนั้น จะค่อยๆเบาบางลงไปเองโดยไม่ต้องไปต่อสู้กับมัน เงียบเพื่อรู้ไม่ใช่เงียบเพื่อหลบ บางคนแสวงหาความเงียบเพราะอยากหนีเสียงรบกวนจากโลกภายนอก แต่ลืมไปว่าเสียงที่รบกวนใจเราได้มากที่สุดบ่อยที่สุดก็คือเสียงในใจเราเอง การอยู่กับความเงียบจึงไม่ใช่การหนีแต่คือโอกาสในการฟังเสียงใจตัวเองอย่างแท้จริง เมื่อเรานั่งอยู่กับตัวเองอย่างเงียบๆถ้าใจยังฟุ้งก็ให้เรารู้ว่าตอนนี้จิตยังไม่สงบ แล้วค่อยๆหายใจรู้ลมหายใจเข้าออกรู้ว่าความคิดมันเกิดรู้ว่ามันดับแล้วก็ปล่อยมันไปไม่ต้องดึงไม่ต้องผลัก การฟังใจด้วยความเงียบแบบนี้จะค่อยๆทำให้เรารู้ว่า ความเงียบที่แท้จริง ไม่ได้อยู่ที่ห้องไม่มีเสียงแต่เกิดจากใจที่ไม่วิ่งตามความคิด แม้จะมีความคิดก็ไม่เป็นไร ถ้าเราไม่วิ่งตามมันก็แค่มาแล้วก็ไป เมื่อใจนิ่งความเงียบจึงปรากฏ ความเงียบจริงๆไม่ใช่สิ่งที่อยู่ภายนอกแต่มันเป็นคุณสมบัติของจิตที่รู้เท่าทัน ไม่หลงไม่เผลอไม่วิ่งตามไปกับกระแสของอารมณ์และความคิดเมื่อเราเริ่มอยู่กับปัจจุบันได้ รู้ลมหายใจได้เห็นความคิดฟุ้งซ่านแล้วไม่ไปต่อล้อต่อเถียงกับมันความสงบก็เริ่มเกิดขึ้น และเมื่อใจเริ่มสงบเราจะรู้เลยว่าความเงียบภายในชัดเจนและลึกซึ้งกว่าความเงียบภายนอกมากนัก มันไม่ใช่ความเงียบแบบตัดขาดแต่เป็นความเงียบที่เข้าใจทุกอย่าง โดยไม่ต้องเอ่ยคำพูดใดๆจงอย่าด่วนตัดสินใครจากภายนอกว่าเขาสงบหรือฟุ้ง เพราะแม้จะนั่งเงียบเหมือนกันแต่ใจของแต่ละคนอาจกำลังอยู่กันคนละโลก และเช่นเดียวกันอย่าด่วนสรุปว่าเราสงบเพียงเพราะเรานิ่ง เพราะความนิ่งที่แท้จริงต้องมาจากใจที่ตื่นรู้และไม่หลงไปกับอะไรเลย ความเงียบจึงไม่ใช่จุดหมายแต่เป็นเส้นทางที่ให้เรามองเห็นใจตัวเองได้ชัดเจนยิ่งขึ้น และเมื่อเข้าใจใจตนเองแม้เสียงจะดังเพียงใดเราก็ยังสงบได้เสมอ เหนื่อยเหมือนกันแต่บางคนยิ้มได้บางคนเกลียดโลกเป็นประโยคสั้นที่ทรงพลังมาก เพราะมันสะท้อนถึงธรรมชาติของมนุษย์ ที่ต้องเผชิญกับความเหนื่อยล้าความทุกข์ความกดดัน และชีวิตที่ไม่ง่ายเหมือนกันแต่ผลลัพธ์กลับแตกต่างกันบางคนยิ้มให้กับความเหนื่อย ในขณะที่บางคนกลับรู้สึกเกลียดโลกไปเลย เราลองมาขยายประเด็นนี้อย่างลึกซึ้งแบบตอนยาวๆดังนี้ เหนื่อยเหมือนกันแต่บางคนยิ้มได้บางคนเกลียดโลก ในโลกนี้ไม่มีใครไม่เคยเหนื่อย เหนื่อยจากการทำงาน เหนื่อยจากความสัมพันธ์ เหนื่อยจากความคาดหวังของคนรอบตัว เหนื่อยจากการเป็นคนที่ต้องดี เหนื่อยจากการพยายามไปให้ถึงจุดที่ตัวเองก็ยังไม่แน่ใจว่ามันคืออะไร แต่สิ่งที่น่าคิดคือในขณะที่เราทุกคนต่างก็เหนื่อย ด้วยกันทั้งนั้น บางคนกลับยิ้มได้ บางคนกลับเกลียดโลกจนไม่อยากตื่นขึ้นมาอีก คำถามคืออะไรคือความต่าง ไม่ใช่เพราะว่าใครเหนื่อยน้อยกว่า ไม่ใช่เพราะใครมีชีวิตที่สบายกว่าเสมอไป แต่เป็นเพราะมุมมองต่อความเหนื่อย ต่างหากที่ไม่เหมือนกัน ความเหนื่อยคือความจริงของชีวิต ไม่มีชีวิตไหนที่เดินทางอย่างราบรื่นไปตลอด แม้แต่พระพุทธเจ้าก็เคยเหนื่อย เคยหลงเคยลองผิดลองถูก เคยแสวงหาอย่างไม่เห็นหนทาง แต่สิ่งที่พระองค์ค้นพบคือ ทุกข์นั้นเป็นของจริง และสามารถเข้าใจได้ การยอมรับว่าความเหนื่อยเป็นส่วนหนึ่งของชีวิต ช่วยให้ใจเราสงบลงอย่างประหลาด แทนที่จะถามว่าทำไมเราต้องเหนื่อย ลองถามใหม่ว่า เราจะอยู่กับความเหนื่อยนี้อย่างเข้าใจได้ไหม คนที่ยิ้มได้ไม่ได้หมายความว่าเขาไม่เจ็บ บางคนยิ้มทั้งน้ำตา บางคนหัวเราะในวันที่ชีวิตยังไม่มีคำตอบ แต่พวกเขาไม่ยอมให้ความเหนื่อยมาเปลี่ยนใจให้กลายเป็นความขมขื่น พวกเขายิ้มเพราะเขาไม่เอาความเหนื่อยมาทำลายความเมตตาในใจตัวเอง พวกเขายิ้มเพราะเข้าใจว่า ชีวิตไม่ได้มีแต่ด้านร้าย ความเหนื่อยเป็นเพียงช่วงเวลาหนึ่ง แต่ความรักความหวังและความหมายยังคงอยู่เสมอ คนที่เกลียดโลกไม่ได้ผิด บางคนเกลียดโลกเพราะรู้สึกว่าโลกไม่เคยเมตตา เหนื่อยแล้วเหนื่อยอีกแต่เหมือนไม่มีใครเห็น ร้องไห้ในที่ลับๆแต่ต้องแสร้งเข้มแข็งต่อหน้าผู้คน บางคนเคยพยายามยิ้มแต่โลกตอบกลับด้วยความเฉยชา จนใจเริ่มปิดลงอย่างช้าๆและแปรเปลี่ยนเป็นความเกลียด ความเกลียดโลกนั้นบางครั้งเป็นเพียงกรอบป้องกันตัว เป็นเสียงตะโกนว่าฉันเจ็บนะแต่ไม่มีใครฟัง ความต่างอยู่ที่ใจไม่ใช่สถานการณ์ คนที่ยิ้มได้และคนที่เกลียดโลก บางทีเขาเจอเรื่องเดียวกันเหนื่อยพอๆกัน ต่างกันที่คนหนึ่งฝึกใจ อีกคนปล่อยใจไหลไปตามความทุกข์ คนหนึ่งเลือกมองว่าความเหนื่อยคือบทเรียน อีกคนเลือกมองว่าความเหนื่อยคือบทลงโทษ การฝึกใจให้รู้จักอยู่กับความเหนื่อยอย่างอ่อนโยน คือธรรมะที่ต้องฝึกไม่ใช่ธรรมะที่แค่เข้าใจในหัว จะยิ้มต่อหรือจะเกลียดโลกต่ออยู่ที่เราเลือก เราอาจจะยังเปลี่ยนโลกไม่ได้ แต่เราสามารถเลือกได้ว่า จะเปลี่ยนใจเรายังไง เหนื่อยก็พัก แต่ขอให้พักอย่างมีสติ ไม่ใช่พักด้วยการปิดใจหรือปิดประตูทุกอย่าง เหนื่อยก็ร้องให้ได้ แต่อย่าลืมเช็ดน้ำตาแล้วกลับมาเป็นเพื่อนกับตัวเอง เหนื่อยแต่ยังมีธรรมะให้พิงใจ ยังมีลมหายใจที่เป็นของเรา ยังมีโอกาสได้เลือก ไม่เกลียดโลก แม้โลกจะไม่น่ารักนัก ยิ้มของใจ บางคนยิ้มด้วยปาก แต่บางคนยิ้มด้วยใจที่ผ่านการชำระจากความเหนื่อยซ้ำๆ ขอให้เราเป็นคนที่ไม่ปฏิเสธความเหนื่อย แต่ไม่ยอมให้มันเปลี่ยนเราให้กลายเป็นคนที่หมดศรัทธาในความดี เหนื่อยเหมือนกัน แต่ขอให้ใจเรายังงดงามได้เหมือนเดิม เพราะสุดท้ายคนที่ยิ้มได้จากใจ คือคนที่เข้าใจความเหนื่อยอย่างแท้จริง